บี้จบลง ประชาชนก็ได้ดีใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ดีใจได้ไม่นานนัก ผ่านไปแค่เดือนเดียว
ก็ยังไม่หักอีกเนาะ
เขาก็พบกับโศกนาฏกรรม อันเลวร้าย
เหลือ33%
นั่นก็คือหุ่นยนต์บุกโลก ซึ่งหุ่นยนต์มันเก่งมาก โดยเดิม
โอ้โหเนี่ยมาชื่อทำมาทำเองเหรอ DIY เหรอ
ไททันเมลอน ถูกอัปเกรด
อ๋อแสดงที่ตายแล้วก็ไม่ฟื้นมาใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ซอมบี้ใช่ไหม
ให้พลังแรงขึ้น แล้วก็มีปืน
นี่ก็ตาย
ติดอยู่
ทหารตายอยู่แล้วจำได้ว่าทหารตาย อีลุงนั่นก็ตายหลังๆ กลางๆเพราะว่าโลภ เอา
นั่นก็คือปืน Rocket Launcher
เธอ เธอเอานี่ไปล้างไว้
ถึงดูจะเล็ก แต่อานุภาพมันแรงมาก
แต่ของเธอจะมาแล้ว
สามารถฆ่าทั้งกองทัพได้ในพริบตาเดียว
ไปแล้ว
มันก็สามารถขยายใหญ่ได้ โอ้ย กดไปได้ นี่ ต้องถือมือนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่เลือกใช้มัน เขาก็ เพราะว่าเขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่
ยิงลงไปอย่างเหงาตาย
ตอนนี้ซอมบี้ได้เริ่มระบาดขึ้นอีกรอบ ไททันเมลอนต้องถอย เพราะว่าเดี๋ยวโดนกัด แล้วก็กลายเป็นพวกมัน นั่นน่ะพูดยังไม่ทันขาดคำ เฮล ได้ เออ เรียบร้อยครับ ซอล่ะ ซอด้านนี้ก็ได้เหรอครับ แต่ว่าซอมบี้ตอนนี้มันเริ่มรับไม่ไหวแล้วครับ มันกัดผมไปแล้ว โอ้ เว้ยต้องเป็นงานของฉันอีกแล้ว โถ่เว้ยต้องเป็นงานของฉันอีกแล้ว ออลลี่ เป็นคนใหม่ ที่จะมาจัดการซอมบี้แทนไททันเมลอน มันคือออลลี่ แต่ว่าภายหลัง ออลลี่ที่ถูกกัด เข้าที่ต้นแขน ทำให้ เขากลายเป็น ซอมบี้ ของฝั่งนั้น แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่ โดนไททันเมลอนต่อยรอบเดียวก็ตายแล้ว แต่ตอนนี้วิกฤต ที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือโรบอท เราส่งกำลังพลไปแล้ว มันมีคนเดินอยู่ดีๆแล้วเจอมัน เราก็เลยส่งมินิกันให้เขา แล้วก็ยิงสาดซ่านกระเซ็นใส่มัน แล้วเขาก็ยิงสาดซ่านกระเซ็นใส่มันเลย เฮ้อไอ้พวก อ้า เฮ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ยมันทำได้ขนาดนี้เนี่ย มันต่อยแค่รอบเดียว โอ้ เรียบร้อยเดอะเอ็ม ไม่มีตัวไหนรอด แต่ว่า มันก็ยังมีมาเพิ่ม เพราะมันมีเยอะ ต้องไปทำลายฐานของมัน ต้องไปทำลายต้นตอ แต่ทางฝั่งเมลอนก็มีคนใหม่คือสมอล เขาเป็นคนที่ ตัวเล็กแต่แข็งแกร่งมาก สามารถเข้าไปบวกในกองได้แบบสบายๆ เฮ้ยโอ๊ยเสียงอะไรอ่ะ นั่นไง โคตรเก่งสมอล แต่เพื่อความง่าย ในการเข้าไป ก็เลยใช้ไททันเมลอน ทุบทหารไปเลย แกมาหาฉันเหรอ ใช่ รอบนี้แหละจะเป็นวันตายของแก แกคิดว่าได้ก็ลองดู ขยายร่าง ซีบีดีโดปูปู ฮัว ฮ่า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 เออเอ้ย เออ เมลอน ไฟเมลอน สเกเล่ และสมอง หยุดเด้อเฮ้ยก๊อต แกจะมาเอาอยู่เอง งั้นก็โดนระเบิดไปพร้อมกับฉันเลย เฮ้ย เออ แต่มันก็มีคนหนึ่ง ยืนอยู่บนตึกนั้น เขาเป็นนักแม่นปืน แล้วเขาก็เป็นนักปาอันดับโลกด้วยเขาก็เลย เอายาไวรัส ซอมบี้ ปาใส่หน้ามัน โอ้โฆษณาเยอะจังเว้ย เว้ย ดูนี่ไปซะ โดนนี่ไปซะ แล้วก็ เรียบร้อย สังหารมันได้แล้ว ว้าว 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 แต่ว่ามันก็ยังมีหนูเหลือจะตัวก็สาดกระสุนใส่ มันสาดกระสุน ทำให้เขาแสบตา แต่ว่า เขาก็ทุบมันได้ หน้างานเลี้ยง ไททันเมลอน ได้โชว์ พลังของเขา นี่คือแตงโม มันนี่คือหมัดของเขา ครับ นี่ วันนี้ลาแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ กดติดตามด้วย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
แหมก็เห็นอยากดูหรอก
โอ้ย